小姐 คุณผู้หญิง 些 พวก เหล่า 写 เขียน 谢谢 ขอบคุณ 星期 สัปดาห์ 学生 นักเรียน 学习 เรียน ศึกษา เรียนรู้ 学校 โรงเรียน 一 หนึ่ง 一点 นิดหน่อย 医院 โรงพยาบาล 医生 หมอ 衣服 เสื้อผ้า 椅子 เก้าอี้ 有 มี 月 เดือน พระจันทร์ 再见 พบกันใหม่ ลาก่อน 在 อยู่ กำลัง ที่ 怎么 ยังไง อย่างไร 怎么样 เป็นอย่างไร เจ้อ นี่ นี้ จง กลาง จงกัว ประเทศจีน จงหวู่ กลางวัน จู้ อยู่ อาศัย จัวจื่อ โต๊ะ จื้อ อักษร จัวเทียน เมื่อวาน จั่ว ทำ จั่ว นั่ง